ความลับวิธีการใส่เข็มขัดยังไงให้คุณดูหุ่นดี ความลับนี้เนี่ยทางร้านแบรนด์เนมไม่มีทางบอกคุณแน่นอนค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ SA Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ จำได้ไหมคะว่าในคลิปก่อนๆเนี่ย Most ได้บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาความรู้ที่ได้รับการ train มาจากทางแบรนด์นะคะ
Artlist.io.
มาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันนะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยได้ไปช็อปกับที่แบรนด์เขาเลยนะ แต่ว่าไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปช็อปค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย Most เอาความรู้ต่างๆเนี่ยมาแชร์เทคนิคบอกกันให้แล้วค่ะ ซึ่งเทคนิควันนี้นะคะที่โมสจะนำมาแชร์กันก็คือการใส่เข็มขัดค่ะ เพื่อแก้ไขรูปร่างของคุณให้ดูหุ่นดียิ่งขึ้นนะคะ
Music licensing reimagined.
ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าเข็มขัดเนี่ยเป็น accessory 1ชิ้นนะคะที่คุณควรจะมีติดบ้านเอาไว้ แต่ว่าเข็มขัดเนี่ยมันก็ไม่ได้รูปร่างหน้าตาเหมือนกันทั้งหมดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกให้มันถูกกับลักษณะรูปร่างของคุณนะคะ เพื่อเวลาที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้คุณดูหุ่นดีขึ้น ไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วเนี่ยทำให้ดูตันขึ้นนะทุกคน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าหุ่นแบบไหนต้องใส่ยังไง หุ่นเล็กหุ่นใหญ่ใส่ไซส์ไหนใส่ไซส์เล็กรูปหัวเข็มขัดเป็นยังไง
Artlist.io.
มีรายละเอียดมาบอกกันหมดเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าสีของเข็มขัดนะคะ แล้วก็สีของหัวเข็มขัดเนี่ยมีส่วนอย่างมากนะคะในการที่จะแบบ draw สายตาของคนที่มองมาที่หุ่นของคุณเนี่ยจะดูดีหรือว่าดูไม่ดีเนี่ยอันนี้มีส่วนมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงตัว finishing ของหนังด้วย ทุกอย่างเอฟเฟกต์หมดเลยนะคะ
Music licensing reimagined.
แต่ว่าถ้าให้โมสบอกเนี่ย play safe เอาไว้ก็คือให้เลือกเป็นเข็มขัดสีดำนะคะ ก็เลือกเป็นหนังแล้วกันเนาะ ส่วนหัวเข็มขัดเนี่ยเป็นสีเงินหรือสีทองเนี่ยก็จะเป็นการที่แบบว่าใส่ได้กับทุกชุด แล้วก็ดูไม่เวอร์ไม่หวือหวาเกินไปค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ shape แบบแรกนะคะ ที่อยากจะนำเสนอกันวันนี้ก็คือ หุ่นของรูปร่างที่เป็นตัว X นะคะ หรือว่าเลข 8 นั่นเอง บางคนอาจจะนึกไปถึงแบบหุ่นรูปนาฬิกาทรายก็ได้นะ
Artlist.io.
หุ่นแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนแบบหุ่นในฝันที่ใครๆก็อยากมีนะคะ เพราะว่ามัน balance ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งด้วย เพราะฉะนั้นหุ่นแบบนี้ค่ะใส่เข็มขัดอะไรก็ได้เลยค่ะ ใส่แบบไหนก็เข้าค่ะ แต่ว่าจะมี trick อยู่เล็กน้อยค่ะสำหรับคนที่เป็นหุ่นเลข 8 นะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยก็จะมีความกลมกลึง
Music licensing reimagined.
ด้านล่างก็จะมีความกลมกลึงใช่ไหมคะ ตัวเข็มขัดเนี่ยก็อยากจะให้เน้นให้แบบมีความแบบว่าหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูเหมือนมีแบบชั้นของเข็มขัดเนี่ยทำให้แยกด้านบนกับด้านล่างจะทำให้หุ่นของคุณเนี่ยยิ่งดูเซ็กซี่แล้วดูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ หุ่นแบบต่อมาค่ะก็คือหุ่นตัว V นะคะ แล้วก็หุ่นตัว A ค่ะทุกคน หุ่นตัว V เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแบบไหล่กว้างนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยมีความเรียวเล็กนะสำหรับหุ่นแบบนี้ค่ะ ก็ต้องใส่เข็มขัดที่มีความแบบเล็กๆบางๆนะคะ
Artlist.io.
จะช่วยทำให้แบบรูปร่างของคุณดู balance ขึ้น แล้วก็แนะนำว่าให้ใส่ด้านล่างค่ะ ที่เป็นกระโปรงหรือว่าตัว bottom นะคะ ที่เป็นแบบทรง A ลงไปนะคะ ก็คือไม่ใช่ทรงตรงแบบนี้นะคุณเป็นทรง A แบบที่บานๆออกไปนิดนึง เพื่อทำให้เกิดการ balance ระหว่างด้านบนและด้านล่างค่ะ
Music licensing reimagined.
แล้วก็หุ่นแบบต่อมาที่พูดถึงกันก็คือหุ่นตัว V นะคะ หุ่นตัว V ก็คือด้านบนเล็กนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงสะโพกเนี่ยจะผายออกมานิดนึงสำหรับหุ่นตัว V นะคะ อันนี้เนี่ยโมสก็จะแนะนำให้ใส่เข็มขัดที่แบบว่ามีความหนาขึ้นมานิดนึงค่ะ คาดเอาไว้ที่ตรงช่วงเอวนะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่ top นะคะ ที่มีความแบบเป็น structure นิดนึงนะคะ เหมือนเห็นไหล่ได้ชัดเจนนะ อันนี้เนี่ยก็เพื่อ balance ด้านบนกับด้านล่างทำให้ create นะคะ เป็นหุ่นรูปตัว X ที่เป็นหุ่นแบบ
Artlist.io.
perfect นั่นเองค่ะ และสำหรับหุ่นแบบต่อมาค่ะ ก็คือหุ่นตัว O นะคะ แล้วก็หุ่นตัว H นั่นเองนะ หรือว่าเป็นหุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นวงรีนะคะ แล้วก็หุ่นทรงตรงนั่นเอง หุ่นสองแบบนี้ค่ะจะเรียกได้ว่าไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งตรงกลางใช่ไหมคะ
Artlist.io.
เราก็ต้อง create ขึ้นมาค่ะ สร้างขึ้นมาเลยในเมื่อเราไม่มีใช่ไหม วิธีการค่ะก็ง่ายนิดเดียว ให้หาเข็มขัดนะคะ มาคาดในส่วนของช่วงตรงกลางลำตัวนะคะ หรือว่าช่วงเอวของเรานั่นเองนะ อาจจะต้องใช้เข็มขัดนะคะ ที่เป็นชิ้นหนานิดนึงนะคะ
Music licensing reimagined.
ทุกคนคือขนาดความกว้างเนี่ยอาจจะต้องกว้างกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพื่อทำการ create นะคะ ทรงแล้วก็รูปร่างหรือว่าตรงช่วงเอวของเรานั่นเองนะ แล้วก็มีทริคอีกเล็กๆนะคะ ก็คือการเลือกหัวเข็มขัด ถ้าคุณเป็นหุ่นทรงวงรีนะคะ หรือว่าทรง O เนี่ย คุณจะต้องเลือกหัวเข็มขัดที่เป็นทรงเหลี่ยม แต่ว่าถ้าคุณเป็นหุ่นตัว H นะคะ หรือว่าเป็นหุ่นแบบสี่เหลี่ยมทรงตรงแบบนี้เนี่ย หัวเข็มขัดจะต้องเป็นตัว O ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้การ balance หุ่นหรือว่ารูปร่างต่างๆเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะคะทุกคน
Artlist.io.
ทีนี้เนี่ยเวลาที่เข้าร้านไปซื้อเข็มขัดค่ะ คุณก็จะเลือกได้แล้วว่าเข็มขัดชิ้นไหนนะคะที่ซื้อมาแล้วก็คุณจะใส่มันได้ไปตลอดนั่นเองนะ เหมือนเวลาที่คุณเข้าไปในร้านแบรนด์เนมนะคะ ตัว SA เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าหุ่นแบบนี้เนี่ยใส่อะไรจะสวยเขาก็เลยจะแนะนำคุณได้ตลอดเลยไงคะว่าลองแบบนี้ไหมคะ รับรองว่าใส่แล้วหุ่นดูเพรียวขึ้น หรือว่าแบบนี้ดีไหมคะ
Artlist.io.
ใส่แล้วจะได้ดูมีเอวมากขึ้น เพราะว่าเราถูก train กันมานะคะ ให้ดูรูปร่างแล้วก็เลือกเข็มขัดให้เข้ากับรูปร่าง create รูปร่างให้มันเป็นทรงตัว X นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยก็นำ trick เล็กๆแบบนี้มาแชร์กัน ใครที่ชอบนะคะ ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะคะว่าชอบมากนะคะโมสจะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากดูอะไรแบบนี้กันก็จะเอา
Music licensing reimagined.
trick ต่างๆเนี่ยมาแชร์กันอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาด trick ดีๆแบบนี้นะคะ หรือว่าเรื่องราวที่เป็นแบบว่าเคล็ดลับระดับ SA เนี่ยพลาดไม่ได้ก็ต้องกด subscribe เอาไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เวลาที่มดอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณก็จะได้เป็นคนแรกที่ดูเลยสำหรับใครที่กด subscribe ให้มดแล้วนะคะมดก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยไปถึง 2,500 sub แล้วค่ะทุกคนดีใจมากๆเลย มาช่วยกันดันนะคะ ให้มันไปถึง 10,000 sub กันนะทุกคนต้องขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเลยนะคะ
Artlist.io.
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย Adios.